ตัวสบารุตัววินังส่วนจุมัติอาผะวะวันทรายวสุเทกิทายโัวาผะวะอภิวังสนะสิเลสติจังุทาพระใจนัวจัตตรวธรรมาวัชสนเตยอายุวันูสุขังท้า สัพพิโยวิมาชาตุสัพโรโควินัตตอสอนโุมาเตภ่าวะนันเทรายวะทุกขีติทายุโกะผวะอภิวานนะทีนี้นอสินนิปานาติปาตาเวรมณีปานาติปาตาเวรัมณีสุขภาพตาังสมาธิยามิมุสาวิเติดอะทิะนนาก่อนอย่ามั่ว สิน5ข้อยังท่องไม่ได้เลยไปพยย่ยไงวะอินาเตยนาเวระมีสขาพระตียงสัมมาติเยีข้อสามข้อสามพิษข้อสเป็นพระถ้าเป็นคนก็ใช้การเมสุมิชาถ้าเป็นพระใช้อพรมมจาริยาจำไว้รม่หรเอว่อะ อย่ามาหาหมั่วแถวนี้นะเดี๋ยวจนยิงบอกเลย